ไม้เท้าตั้ง
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยขนลุกเลย
ไม่ทางตั้ง
ตึงจัดเลย โอ้โห ชอบ ล่าผีเฮี้ยนคลิปนี้ครับ มีคนแนะนำมา เป็นคุ้มผีหนีนรกครับ มีคนแนะนำผมมาทางช่อง YouTube ครับผม เขาบอกว่าไปดูได้เลยพี่เบิร์ดโลเนี้ยหลอนสุดๆ เราไปดูกันครับ ล่าผีเฮี้ยนมาในสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ แต่เขาตั้งชื่อไว้คุ้มผีหนีนรกครับ มันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ
ดูไปก่อนนะดูดูท่าดูดูท่าทางมันก่อน
ไอ้พวกนี้กระสอบไปหมดแก๊งก็ใหญ่
อุ้ยบ้านหลายหลังเลย
บ้าน
น่าจะไปหาเจอยังไงเนี่ย ถ้าเรามองมองบ้านไหนที่มันมีเข้าโครงที่ อันนี้ไม่ใช่แน่ ต้องมันมีเสื้อผ้าเข้าของ เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน ดูท่าแล้วเราจะต้อง นะครับ
ผมยังไม่ได้ดูนะครับ
เกรงใจคนในละแวกแล้ว วาจาสิทธิ์เกินไปปะเนี่ยทุกคนนะเงียบกริบเลยหมา
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะทุกคนนะดูดิ สะเถอะ
ไม่รู้นะ
อืม
อุ้ยหนักซะด้วย
อย่าพูดแบบนั้นฮะ มีคนบอกว่านัดคุยกับหมารู้เรื่อง
มัน <laughs> ยังไงยังไงอยู่นะ
ใช่ฮะ ไปฮะทุกคน ช่วงนี้ก็ทรหดนิดนึงนะ
ไม่หวังเลย
มีรั้วป่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันเป็นหมู่บ้านเลยเหรอ
เออเดี๋ยวดูดีๆเว้ย หลังไหนวะทุกคนมีหลายหลังมากเลยเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเลยเหรอ
นะครับ นี่ฮะ
โอ้ยเป็นหมู่บ้านเลย
เออเฮ้ย
ไหน
อืม
เดี๋ยวจะได้เจอไวๆ
อืม
นัดจะทักนะ
โอ้อยู่แน่นเลยพี่
โอ้ยเสื้อผ้าชัดเจนเลยครับทุกคนครับ
โอ้โห
เอาล่ะ
หน้าต่างเปิดไว้ด้วย
มันเหมือนมีอะไรดลใจทุกอย่างเลย
เหมือนจ้า
เสื้อผ้าเหรอ แต่นี้ทุกคนนะมีเสื้อผ้าอยู่เต็มเลย ขึ้นดีกว่า
อะไรมี ตรงสภาขึ้นทั้งหมดเลยพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อะไร
ได้ยินเสียง
มีอะไร
ได้ยินเสียง แผ่วเบาๆ
ขอดูบ้านนี้ก่อนนะทุกคนนะ บ้านหลายหลังมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อ
ขออนุญาตนะครับ
ใครนึกว่าเขาสวัสดีเลย ตกใจ
ขึ้นบ้านนะครับ สวัสดีครับ บ้านปืนลั่นใช่ไหมครับ โอ
บ้านปืน้ลั่น
โอ้ยดัก
ไม่แน่ใจแล้ว
กูว่าชัดว่ะ
มันมีปืนลั่นกับที่ ฆาตกรรมทะเลาะกัน
มีฆาตกรรมด้วยใช่ บ้านนี้ดูวี่แววกว่าน่าจะเป็นลักษณะไหน
โอ้โหล้างจริงว่ะ
แบบ รีบไปอ่ะ
ประเทศไทยจริงๆนะเนี่ย
ต้องมีเหตุการณ์อะไรบ้างแน่เลยพี่
บ้านนี้ต้องมีผู้หญิง บ้านนี้เป็นผู้หญิง มีรองเท้าผู้หญิงส้นสูงฮะ
คอแห้งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีอะ
ขออนุญาตนะครับผู้ตายด้วยนะครับ
กลิ่น กลิ่นที่คุ้นเคย
อืม พื้นค่อนข้างจะผุนิดนึงนะทัก
ไม่ต้องเจอผีหรอกเจอบ้านแบบเนี้ย
ระวังนะ
ต้องทำงานเหรอ
เฮ้ย
อะไรพี่
นี่
รอยมือเหรอ รอยเท้า
มีรอยมือนะทุกคนนะ นี่
มันผุอ่ะพี่ มันเดินแล้วยวบไปเลย
มันผุ ทักมีเด็ก
อืม
มีเด็กครับทุกคนรูปเด็กชัดเจน มีรูปพ่อผู้ชาย
อืม
แล้วก็รูปเด็กชัดเจนครับทุกคน เสียงชิงช้า
บ้านนี้แน่ๆ บ้านนี้แน่ๆ
ใช่เหรอ เงียบก่อน
เสียงเด็ก
เสียงเด็ก
คนนี้เสียงเด็กไหมครับ
โอ้ โอ้ เสียงเด็กร้อง เฮ้ย เราตัดเรื่องเฟกก่อนเลยตอนเนี้ย ถ้ามีเสียงเด็กอย่างเงี้ย ขออนุญาตก่อน
เสียง
ชิงช้า
ใช่เหรอ เงียบก่อน
โอ้ยเสียงไกลๆ
เสียงเด็ก คนนี้เสียงเด็กไหมครับ
เฮ้ยเสียงเด็กเหรอ
เงียบก่อนเงียบก่อนเฉยๆเข้าห้องดีกว่ามาเอา
เขาคงไม่เอาเด็กมา
น่าจะนานแล้ว
โอ้ my god ขนลุกแล้ว
คนพื้นผุไปหมดเลยครับทุกคนเดินไม่ได้เลยฮะ
น่าจะนานแล้วยังฟังเทปมันอยู่เลยพี่
ทำไมเสื้อผ้ามันดูเหมือนใหม่ยัง
เฮ้ยอะไร โถมือโถหยิบอะไรตกใจหมด เสียงเด็กหรือเสียงแมว เออ คล้ายๆเสียงแมวเหมือนกันนะแต่เขาบอกเสียงเด็ก
ไม่ชอบเลยที่ชื้นแฉะแบบเนี้ย สวัสดีครับ บ้านไหนฮะที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมด คุณเนาะ
เรามาสำรวจสำมะโนครัวนะครับ บันไดไม่ไหวว่ะ
อืมนี่ยัง
โอ้แต่บ้านที่ผุอ่ะทักไม่น่าจะใช่อ่ะผุมากเลยอ่ะ
ผุข้างๆ แบบ
เหมือนเขากำลังตามหาบ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง
ดีนะเยอะนะ
เข้าไปดูปะล่ะ ได้ไหมพอได้นะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ป่ะพื้น
ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
โอ้ยทักมันจะผุนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ดูก่อน จะมีหัวเตียงว่ะ มีร่องรอยของคนอยู่
ใช่
มีข้าวของทักทัก
โอ้โห
มีไม้พยุงด้วย
ไม้พยุง
ขออนุญาตนะครับถ้าบ้านนี้มีใครเสียชีวิตหรือใครตายนะ และยังสร้างความหลอนนะเราเองก็อยากจะมาเจอด้วยเช่นกัน ถ้าท่านยังอยู่ท่านยังไม่ไปไหนสื่อสารมา นี่ฮะมีไม้พยุงอยู่นี่ด้วยทุกคน มีข้าวของนะ เดี๋ยวจะได้ยินเสียง
เฮ้ย
อะไรพี่ เลือกเดี๋ยวไม่พูดอ่ะ
เธอดูนี่
อืม มันมีห้อง
มันเป็น มันเป็นไปได้ยังไงวะ
เอ๊ะตอนแรกไอ้นี่มันอยู่ฝั่งตรงนู้นไม่ใช่เหรอ หรือไงวะ
มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไง
ตอนแรกมันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นปะ
ดูนั่นนี่มันมีอะไร แอบเปล่า อืม
ไอ้อะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใคร ใคร
เนี่ย
ไม่มีใครเลยนะ ขอยืนปากประตูหน่อยแล้วกัน
ไปไหนไปไหน
เปล่าเปล่า อากาศไม่ถ่ายที ว่ามีอ่ะ
นะ
เราลองไปสื่อสารและเรียกข้างล่าง แล้วลองฟังเสียงลองฟังถ้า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 มีเสียงกุกกักกุกกักเลยเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมา
เราอยู่เราอยู่เยอะ
ทางข้างล่าง
โอ้ย
นะทักท่องพร้อมกันนะ ขอดวงวิญญาณจงสื่อสารและนำพาให้เราไปหาไปพบท่านด้วยเถิด
ไม่ต้องมานี่นะ ด้วยเถิด เฮ้ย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 
เฮ้ย
เท้าคำยันเมื่อกี้เนี้ยไม้เท้า
โอ้โห
อะไรอะไรพี่เมื่อกี้เนี่ย พี่บอกให้ผมทุกคนที่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย ถ้ามีคนเดินบนบ้านได้ยินแน่นอนมันเป็นบ้านไม้ ถ้าเป็นคน เฮ้ยอึดอัดวุ้ย คลิปเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยอะ
อืมไม่ขยะ
ถ้าคนอยู่บนบ้านยังไงก็ได้ยินเสียงเดินอ่ะ
อืม เหมือนกูได้ยินเสียงไม้ ดูนะหนึ่งสอง เฮ้ยโอ้ยเอาเฮ้ย
ไม้เท้าตั้งเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยขนลุกเลย
ไม้เท้าตั้ง
ตึงจัดเลย โอ้โหชอบ เฮ้ยไม้เท้าตั้ง โอ้ย skill สุดๆผีตนนี้
มึงหลบหลบเข้าไปอยู่ห้องนี้เลยเวน
เฮ้ยผีสายเติม ยอด
ทักยังไงดีมึง
โอ้โห ไม่เอ้ย เฮ้ย ไม้ตั้งได้ไงวะ
ทัก ทัก ปิดไฟไปเลย
เฮ้ย
ทักทักทักไหวไหมปิดไฟอ่ะ
เฮ้ย ดูคนดูดิเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อ่ะ งั้นส่องลงพื้นก็ได้ส่องลงพื้นก็ได้นั่งลงนั่งลง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สติจะได้ไม่ เตลิด อุ้ย
จดไว้จดไว้เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด หวยลาว
ไอ้ทักเกียทัก
อุ้ย
ไอ้ทัก ไอ้ทัก มึงอยู่ไหน
เฮ้ย ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปด มีคนถูกบ้างอะเชื่อสิไล่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ
แป๊บเดียวเอง สักพักเดียวผ่านแป๊บเดียวก็แก๊กแค่นั้นเอง ผ่านมาเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ทักมาดูนี่ ทักมาดูนี่ มาดูรูป มาดูรูปกูว่าน่าจะเป็น ทักมีดมีดมีดจะฟันกูทัก
กูบอกแล้ว
จริงๆด้วยหน้าต่างจริงๆด้วย เชื่อแล้ว มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดินจริงด้วย
กูบอกมึงเลย
บูมพูดถูก
มันเป็นไปได้ยังมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงทุกคนอุ้ย ใช่หรอทักลองทุกคน
คลิปที่ขึ้น
อยากไปข้างล่างอีกรอบอ่ะ
เฮ้ย
จะดูดิ
แปดสี่หนึ่งแปดสี่
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ลองไหม
โอ้โห
ข้าพเจ้าขอสื่อสารแล้วกัน ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าดวงวิญญาณเกี่ยวข้องอะไรกับจะไม้พยุงอันนี้นะ
หัวปวดเลยอ่ะ
สื่อสารมาครับ เราจะไม่รบกวนท่านอีกครับ เราจะกลับมาสื่อสารกันอีกครับ ไปพิสูจน์ข้างล่างฮะทุกคน เดี๋ยวทุกคน ถ้ามีเสียงขึ้นเลยนะ ขึ้นบ้านเลยนะ เงียบขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน ทัก ทัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดูเองอุ๊บ
ประตูจะปิดเนี่ยเมื่อกี้นี้
นึกว่า
จริงดิ
มึงดูดิมันเนี่ยมาเอามาเข้าไอ้นี่นะเนี่ย
เสียวว่ะทุกคน ตั้งกล้องแล้วให้เราไปอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ไม่ค่อยของเขา
เขาบอกให้ตั้งกล้องแล้วให้เราไปอยู่ด้านล่าง
ดีนะ มันก็
โปรดสื่อสารให้ทุกคนได้เห็นเถิดเพื่อเป็นวิทยาทานครับ
จะมี
ก็ต้องของเขาแหละ
โอเค ได้อยู่ ทัก เราลงล่างกันดีกว่า
ตั้งกล้องเหรอ
จะได้เก็บไว้
ตั้งกล้องเหรอ
สุปินะ
ทิ้งเราอีกแล้วเหรอ
สุปินะ
<laughs> ทิ้งเราไว้อีกแล้วเพื่อนๆคราวที่แล้วก็ทิ้งเราไว้
ที่ผายบ้านก็ไม่ค่อยจะดี เจรุนิเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินัง
จีเจลูกนี้อีกแล้ว
ขอให้สื่อสารให้ทุกคนได้เห็นเพื่อเป็นวิทยาทานด้วยเถิดครับ
ตั้งกล้องอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียง
แล้วก็เหลือพวกเรา
มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเว้ย
ได้ยิน
มีอะไรพี่คน
เฮ้ย
ทัก พอดีกว่าขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึงทุกคนนะ โอเค
โอ้ ไม้เท้าออกมาส่งด้วย
อ่ะ ที เอส แปด แปด เอส มาเต็มแล้ว
จบแล้วอ่ะ สวัสดีครับ จบแล้ว มันมันมันสั้นใช่ไหมมันมาสิบนาทีแป๊บเดียว แต่มันคือรวบรวมช็อตต่างๆในชั่วโมง คลิปที่มันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย ผมย่อมาใจความสำคัญอยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆเรามาดูช็อตนี้กัน ผมบอกต้องผมต้องต้องย้อนดู ช็อตนี้ต้องย้อนยังไงต้องย้อนครับ นี่ครับ นี่คือช็อตที่ไม้เท้าตั้ง
ไม่ทางตั้ง
มันเป็นไปได้หรอ นี่ครับ ไม้เท้ามันตั้ง
เสียงไม้
แล้ว
ดูนะ
ตั้งได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
นี่ครับผมขออนุญาตปิดเสียง มันไม้เท้ามันตั้ง ถ้าเป็นเส้นเอ็นอย่างที่บูมบอก เป็นเส้นเอ็นมัน มันจะ control ไม่ได้ขนาดนี้ปะ ไม่รู้นะ ผมก็ว่าผมว่า แปลก คลิปนี้แปลก ทำไมถึงเฮี้ยนขนาดนี้ เราไปดูประวัติกันครับ มันเป็นหมู่บ้านครับเพื่อนๆที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น มีการเสียชีวิต แต่ต้องตามหาว่าหลังไหน อ๋อ มันมีการเสียชีวิตในในหมู่บ้านแห่งเนี้ย แต่ทักทักกับนัทเนี่ยมาเดินช่วงแรกอะที่เขาเดินตามหา เพื่อมาดูว่าหลังไหนคือบ้านที่เกิดเหตุ มันมีพ่อเนี่ยนั่งขัดปืนอยู่ แล้วทำปืนลั่น ทำปืนลั่นใส่ลูกตัวเองเสียชีวิตครับ มีเสียงเด็กตอนแรก ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเกิดเหตุแล้วก็เกิดความหลอนๆกับไม้เท้า ที่หลอน คลิปนี้ดีมากๆ โอ้โห คลิปวันนี้สุดๆครับผม ขอบคุณ เอ่อ ทักนัดด้วยครับผมจากล่าผีเฮี้ยน ทุกคลิปผมขออนุญาตเขามาแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ เอ่อ ความถูกต้อง สุดยอดเอาไปห้ากะโหลกครับผม อ่ะเฮ้ย เอ้ย เอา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 กะโหลกผม เออ ห้ากะโหลกครับ